หนึ่งดาบ เจ้าหญิงถือถ้วย เจ้าชายถือไม้เท้า สี่ ไม้เท้า Judgment Lover Lover สำรับเนี้ยมันไม่ได้แปลว่ามีบุคคลอื่นนะ เราจะอ่านไปตามรูปหน้าไพ่นะคะ Lover นี่แปลว่า ชื่นชอบ ชื่นชมรักมากนะคะ ดูจากการที่เขาแบบแทบจะแนบชิดอะ ถ้าถามว่า เขารักคุณไหม เขาชอบคุณไหม รักและชอบค่ะ เพียงแต่คนคนนี้เหมือนรอจังหวะ รอเวลา รอโชคชะตา รอการพูดคุย ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบความรักให้มากๆมากให้มากกว่า แสดงออกมากกว่า คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรใด ๆนะคะ แต่ณตอนนี้เขาเหมือนเขารอจังหวะรอเวลาที่จะสานสัมพันธ์เพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันได้สมหวัง บางทีเขาอาจจะรอจังหวะการสารภาพรัก รอจังหวะการบอกรักกับคุณก็ได้นะคะ ประมาณนั้น